สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับการ reaction กันอีกครั้งนะคะ และ อี พี นี้ก็เป็นการ reaction stage เพลง Mirotic ของดงบางชินกิ ยุนโฮกับชางมิน ซึ่งเพิ่งขึ้น stage ของ TikTok ไปเมื่อสัปดาห์ก่อนก่อนนู้น แล้วเราก็ยังไม่ได้ดู ซึ่งเพลง Mirotic คือว่าเป็นอีกเพลงที่น่าจะเป็นประจำเพลงประจำของด้อมแคสซิโอเปียเลยก็ว่าได้ ซึ่งต้องขอบอกก่อนนะคะว่านี่คือด้อมแรกที่ทำให้เราเข้ามาในวงการติ่ง ก็เลยอยากจะมาทำ react stage นี้ กันสักหน่อยว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะกับเพลง Mirotic ของทงบาชินกิ ยุนโฮ ชางมิน
넌 나를 원해. 넌 내게 빠져. 넌 내게 미쳐. 헤어날 수
แค่ intro ขึ้นมาก็ดีแล้วอะโอ้สีแดงชอบสีของด้อม
시작은 달콤하게 평범하게 나에게 끌려 언제나 그랬듯이 먼저 말을 걸어와. 모든 가능성 열어둬. 사랑은 뭐다 뭐다 이미 수식어 red ocean. My breaking my loose again. 알잖아 지루한 걸. 조금 다쳐도 넌 괜찮아. 넌 나를 원해. 넌 내게 빠져. 넌 내게 미쳐. 헤어날 수 없어. I got you under my skin. 넌 나를 원해. 넌 내게 빠져. 넌 내게 미쳐. 넌 나의 노예. I got you
พ่อก็คือพ่อคือแค่เปิด stage มาก็คือพ่อแบบ the best
under my skin. 내 머릿속을 파고 드는 날카로 운 눈빛.
เสียงร้องยังแบบ ดีไม่มีตก
나 아니고선 움직이지도 않는 그런 heart. 네가 선택한 길인 걸. 결과를 각오는 수 없게 나의 크리스탈. 마침내 시작된 관심의 끝은 너. 이것도 사랑은 아닐까. 넌 나를 원해. 넌 내게 빠져. 넌 내게 미쳐. 헤어날 수 없어. I got you under my skin. 넌 나를 원해 넌 내게 빠져 넌 내게 미쳐 넌 나의 노예. I got you under my skin. 한 번의 키스와 함께 날 섬듯한 강한 이끌림 두 번의 키스 뜨겁게 터져버릴 것 같은 내 심장. Yeah, everybody 소리 질러. You know you got me.
โอ้ยดีเสียงสูงที่ดีอ่ะ ชอบ ไม่ว่ากี่ปีก็คือยังดีอยู่อ่ะ คือเสียงที่มันแบบมัน สุดยอด ทั้งคู่เลย ทั้งเสียงทั้งการเต้นทั้ง แบบ performance ทุกอย่างเลิศ the best มีสิบให้ร้อยมีร้อยให้ล้านค่ะ
I got you under my skin. 넌 나를 원해 넌 내게 빠져 넌 내게 미쳐 헤어날 수 없 어. I got you
สี่
under my skin. 넌 나를 원해
ตำนานคือตำนานแบบพ่อก็คือพ่อ
넌 내게 빠져 넌 내게 미쳐 넌 나의 노예. I got you under my skin.
The best ชอบ ชอบมาก ดีมาก หลังจากที่ดู stage Mirotic ใน เวทีของ TikTok on Stage ไป คือคุณคะ พ่อยังไงก็คือพ่อ พ่อผู้ที่ไม่ทำให้ผิดหวังกับทุก stage ถึงแม้จะเป็นเพลงเก่าก็ตาม ก็ไม่ทำให้ผิดหวัง เต้นแรงไม่มีตก เสียงร้องก็คือไม่มีตก คือดียังไง เมื่อสิบกว่าปีดียังไง จนตอนนี้ก็ยังดีอย่างนั้น แล้วก็คือพัฒนาขึ้นไปอีก Mirotic ก็คือ เป็นเพลงที่แบบ หลายๆคนน่าจะรู้จักกันดี เพราะว่าไอดอลหลายๆวงก็เคยเอามาเต้น cover กัน ยังไงก็ขอฝากคลิปนี้กันด้วยนะคะ แล้วก็ ขอฝากสนับสนุน ทั้งสองคนนี้ด้วยคือทั้งพี่ยุนโฮกับพี่ชางมิน ก็เดี๋ยวก็จะมีผลงานให้ติดตามกันอีกแน่ๆสำหรับดงบางชิงกิ แล้วก็ถ้าคลิปนี้มีอะไรที่ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ คือสองคนนี้คือที่สุดของที่สุดของสำหรับเราแล้วอะยังไง ถ้าคลิปนี้มีแต่การอวยก็ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าสำหรับเราคือสองคนดงบางชิงกิคือตำนาน ตำนานก็คือของดีแบบดีจริงๆ ซึ่งถือว่าเป็นด้อมแรกที่ตกเราเข้ามาสู่วงการติ่งเกาหลีได้แบบสิบกว่าปีแล้ว และก็ชางมินก็เป็นเมนคนแรกของเรา ยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วอย่างที่บอกไปถ้ามีอะไรที่ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อันยอง